อ่ะโอเคท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับมาวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะหยองเองในช่องโคตรหยองท่านผู้ชมมาวันนี้ทุนหลัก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 หน่วย หลักสิบไม่ใช่หลักหน่วยหลักสิบนะครับแปดสิบบาทแปดสิบกว่าบาทนะครับก็มาลุยกันท่านผู้ชมในรอบเช้านะครับ เอออามามาเล่นแบบ soft ๆไม่เติมเยอะกันบ้างนะท่านผู้ชมนะเมื่อวานนี้ก็ก็จริงๆก็ soft ทุกวันแหละนะไม่เกินร้อยสองร้อยนะครับก็แต่วันนี้เอาเป็นหลักสิบหน่อยแล้วกัน นะทุนห้าสิบนี่ไม่ค่อยได้ทำเลยช่วงนี้นะครับก็มีคนยังถามเข้ามาเยอะแยะเลยนะเดี๋ยว คือมัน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 ก็อยากทำอยู่นะแต่ว่ามันทำยากมากๆนะครับทุนห้าสิบแต่ว่าเดี๋ยวทำให้ดูกันแล้วกันเนาะเดี๋ยว ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะใครเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากติดตามกันด้วยท่านผู้ชมก็รับชมคลิปให้สนุกนะท่านผู้ชมนะรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะผมสวัสดีวันหยุดหรือเปล่าวันนี้ วันนี้วันหยุดหรือเปล่าวันอาทิตย์นะครับอุ้ยเข้าฟรีเร็ว หนึ่งนาทีเข้าฟรีมา เข้าฟรีเลยเหรอ เฮ้ยวันนี้ก็ผมก็หยุดเหมือนกันนะครับไลน์ผมไม่ได้ตอบนะครับวันนี้วันนี้ไลน์ไลน์แอดผมไม่ได้ตอบนะครับใครทักมาวันนี้ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าขอเป็นวันพักหนึ่งวันนะผมพักในที่นี้คือ ก็พักนะครับ <laughs> ก็คือตัดงานออกไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่ายังทำคลิปอยู่เหมือนเดิมนะครับผม สวยไม่ลง เฮ้ย สองบาทหรอสองบาทมันอย่างน้อยมันก็ต้องได้สักร้อยหนึ่งไหม เอออย่างน้อยก็ได้สักร้อยหนึ่งโอ้ย โอ้โห สามสิบห้าบาท อ่ะโอเคนะครับ ต่อ เมื่อวานบวกเยอะเลยนะครับเมื่อวานบวกเยอะเลยวันนี้ก็ เล่นซอฟๆอยู่นะครับไม่คงไม่คิดว่าจะบวกเยอะขนาดนั้นนะวันนี้นะเอาจริงวันนี้ก็เติมไปเยอะแล้วนะครับเติมไปเยอะแล้วเยอะมากๆด้วย อืม ขอแตกสักพันหนึ่งแล้วกันในคลิปนี้ถ้าแตกคลิปนี้พันหนึ่งสักพันหนึ่งเนี่ย เออพันนิดๆเนี่ยอาจจะอาจจะบวกอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเติมไปหลายเติมละอ่ะโอเคขึ้นมาอีกหน่อย พอได้ย้ำอยู่ตอนเช้านะครับ โอ้ ร้อยหนึ่งเพิ่มเบ็ดไหม เพิ่มเบ็ดแล้วกันนะไม่มาเบ็ดสามไป เขียวสวยมาก เออ ไปต่อเคไหมเค อืม ขอตัวหนึ่งมันจะไม่ได้นะ เออ ตลอดเลย ขอตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง เฮ้ย มาเถอะ free game มา bet สามเข้าฟรี bet สามเข้าฟรี โอ้ยยังได้อยู่ยังได้ลุ้นมา โอ้ยเขียวออกอีก เอ้า ยังไง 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 เออ เอา <laughs> ลุ้นต่อเรื่อยๆ อุ้ยแต่สวยนะ ขึ้นมาสองร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วผู้ชม ขึ้นมาเยอะนะเนี่ย เอ้ย เอา ยังไปต่อครับ โอ้โห เจออกอีกอ่ะ คือถ้าออกขนาดนี้แล้ว scatter มันก็ควรลงแล้วปะ เออ เอาสิบไปอีก เอาว่าไง ว่ามา <laughs> เอาว่าไง ว่าไง ว่าไง โอ้โห ออกขนาดนี้ scatter สักตัวนะครับ ไม่ลงให้ เดี๋ยวเลย อืม bet ห้าแล้วกัน มีทุนสามร้อยละ ไป เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไล่ bet ไปนิดหน่อย นิดๆหน่อยๆ ค่อยๆเริ่มไปนะครับ เออ ตอนนี้ โอ้ เพิ่งจะสี่นาที จะห้านาทีนะครับ ถือว่าโอเคนะ ทุนเราแปดสิบห้าบาท เอ้ย แปดสิบ แปดสิบเก้า หรือ แปดสิบห้าวะ ผมเติมอยู่ แปดสิบห้า แปดสิบเก้า เนี่ย วนไปวนมาหลายเติมละนะครับ ผมเติมนี้ก็ แปดสิบ กว่าบาทนั่นแหละนะครับ ขึ้นมาได้ สองสามร้อย ถือว่าโอเคแล้วนะ อ้าว แต่ว่าเปลี่ยนเบสปุ๊บดูดลงเลย ผมขอสัก แปดร้อย หรือพันหนึ่งก็ได้ พันหนึ่ง ถ้าผมได้พันหนึ่งผมน่าจะบวกอยู่ประมาณสักร้อยหนึ่งได้นะครับ เพราะผมเติมไปเยอะอยู่พอสมควรนะในรอบเช้านี้นะผู้ชมนะ ถือว่า free game มาบ่อยนะ รอบเช้า free game มาบ่อยนะ เออ ดูดิ มาอีกว่าเนี่ย free game มาบ่อย แต่อาจจะมีฟรีเกลือบ้าง ฟรีดีบ้างนะครับ ปะปนกันไป วันนี้ดูโอเคอยู่ในเรื่องของ free game ที่เข้ามานะครับ ถือว่าเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ไม่ได้เล่นเลยรอบนี้ มันเข้ามา มันเข้าดีอะ เอาง่ายๆคือมันเข้าดี แต่ไม่ อ่า แต่ไม่ได้แตกทุกฟรีนะ แต่เข้าบ่อยแค่นั้นเอง อ้าย เดี๋ยวร้อยสี่สิบหก ไอ้เหี้ย bet ห้า พีคเลย ไปต่อ เอเจอยู่ สวยนะเงินด้วย เออ แผงใหญ่เลยดอกนี้ เออ แถมไปนิดหน่อย ได้ครับ สวยมาก โอเค ขึ้นมาใหม่ วันนี้มีปั่นยุทธคนดูสองยุทธนะครับ ก็รอรับชมได้เลยนะครับ มีซื้อฟรีหนึ่งยุทธมั้งนะครับ แล้วก็มีปั่นอีกหนึ่งยุทธนะครับ รวมกันเป็นคลิปเดียว น่าจะมาในรอบบ่ายนี่แหละ ท่านผู้ชมรอรับชมได้เลยนะครับ ผมปั่นยุทธคนดูแตกบ่อยมากอะ ผมเริ่มสงสัยในตัวเองละนะครับ แต่พอเป็นยุทธตัวเองนี่แตกยากๆเนาะ เออ ผมปั่นยุทธคนดูแตกบ่อยมากเลยนะ แปลกมาก <laughs> แต่พอผมปั่นให้ตัวเองอะ ยุ่งยากมากนะครับ กว่าจะแตก ยุ่งยากสุดๆ แต่พอปั่นยุทธคนดูเนี่ย โอ้โห แตกสวยๆทั้งนั้นนะครับ สวย เค มา เอ โอ้โห ได้สวยมาก แต่ช่วย อ่า ทะลุสามร้อยไปเลยได้ไหม คือแบบ แม่งไม่วนอยู่สองร้อย สามร้อยเนี่ย ไม่ไปไหนสักที ฟรีเกมก็ไม่ลงนะ โอ้ย ร้อยหกสิบ ผมหมุนมา แปด นาทีแล้ว อ่ะ ผมไปต่อที่เบ็ดห้าเหมือนเดิมแล้วกัน มันเพิ่มไม่ได้แล้วอ่ะ เพิ่มเบ็ดไม่ได้ละ ทุนมันเหลือน้อยเดี๋ยว วันนี้ผมตื่นเช้ามากเลยท่านผู้ชมนะ มานั่งเล่นนี่ ทำให้ได้เล่นหลายเติมเลยนะ ก็โอเคนะ แต่ก่อนผม ผมสมัยที่ผมทำแต่ก่อนเนาะ ผมจะตื่นตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงนะครับ นั่งเล่นตอนเช้านี่ลากไปจนสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะ ทำไปสิบเติม สิบกว่าเติมนะครับ เออ แต่วันนี้ตั้งแต่ปีใหม่มา <laughs> เวลา เวลานอนเปลี่ยน อุ้ยเหลือสี่สิบบาท หมดว่ะ หมดปะเนี่ย ฟรีเกม พี่เกม สวยๆ สวยๆหน่อย โอ้ถ้าฟรีไม่มาตอนนี้คือหมดละ ตีเป็นว่าหมดเลย ถ้าฟรีไม่มาดอกเนี้ย หาได้เค คือถ้าฟรีไม่มาหมดแน่นอนอ่ะ ผมว่า เอ้ย มา ไอ้เหี้ย รอดเฉย มา ต้องแตกนะ เข้า เข้าแล้วต้องแตกนะ เออ หน้าเขียวสวยมาก อ่าร้อยหนึ่ง ไม่มีร้อยเดียวเองโอ้ยเบ็ดห้าขอสี่ห้าร้อยไปไม่ได้หรือวะเออ เจสวยมากมา คืนมาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยวนกลับมาสองร้อยละเดี๋ยวดูว่ามันรอบนี้มันจะจะทะลุสองร้อยสามร้อยไปเลยไปเลยได้ไหม อืม ดวงไม่ดีว่ะ สงสัยใช้ดวงตั้งแต่เมื่อวานหมดละ มาเบ็ดหกแม่งเลย ไม่ได้สนอะไรเลยนะทุนน้อยช่างมันไปเผื่อมันฟุกในในระยะช่วงนี้ ไม่น่าจะมีฟุกไป <laughs> รัวจัดน้ำเงินอุ้ยเสียดายช่องเดียว สวยน้ำเงินของจริงมา กลับมาสองร้อย อุ้ยเราเล่นมาสิบนาทีแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะเนี่ยรู้สึกเร็วมากเลยท่านผู้ชม ฟรีกงฟรีเกมก็มีให้เห็นนะครับ แต่ว่าเกลือ ทั้งสองฟรีนะ เกลือทั้งสองฟรีนะเอาจริงฟรีที่สองนี่ก็เกลือแหละแต่ว่ามันก็ทำให้เรากลับมา มีทุนนะผมที่สามารถเล่นต่อได้มันพลิกมาจากห้าสิบบาทเนาะอุ้ยหน้าแดงหน้าทอง ได้เคต่อสวยมาก โอเค โอเคนี่แหละนี่แหละนี่แหละสวย เฮ้ยเบ็ดหกว่ะ เบ็ดหกมันพลิกกลับมาได้ว่ะ ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะพูดถึง <laughs> สวย เออแผงนี้สวยมาก มาอีกที่แผงใหญ่ๆแบบบึ้มนะบึ้มสักบึ้มนะ เอออ่ะสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับตอนนี้เล่นมาสิบสองนาทีแล้วท่านผู้ชมก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่เข้ามารับชมกันนะครับอ่ะมาผมเปลี่ยนเบ็ดก่อน เบ็ดแปดเลยแล้วกันทุนสองร้อยจะซัดเบ็ดแปดเลย ไหวไหมเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะผู้ชมนะขอบคุณทุกคนมากๆครับ ก็ เออวันนี้ทุนแปดสิบกว่าบาทเนาะ คือไม่หลุดสามร้อยเลยเล่นมาสิบสองนาทีแล้วนะวนอยู่นี่นานมากนะท่านผู้ชมนะก็แต่ก็ไม่หมดนะจะวนอยู่นี่แหละ ก็งงเหมือนกันอ่ะไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะก็รับชมคลิปให้สนุกนะครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามอย่าไปเล่นตามอย่าไปทำตามนะครับ เกมสล็อตเนี่ยมันทำมาเพื่อกินอยู่แล้วนะครับเป้าหมายหลักนะฮะ เออแจ็คพอตมันก็แจกบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะงั้นเวลาเล่นเนี่ยโหกว่าจะได้แต่ละแจ็คพอตเนี่ยนานนะอุ้ยหน้าแดง สวยอู้ยหมดแผงเลยสี่ร้อยเก้าสิบสักทีว่ะ สักทีว่ะหลุดสลัดหลุดสามร้อยสักที นะครับมาสักทีเถอะนะ ต้องงั้นแหละ เออ ก็จะอยู่แต่กับสองร้อย สามร้อยก็ไม่ไหวโอเคเบ็ดแปดเอาให้ มา ผมอยากเบ็ดสิบอ่ะมา แต่ผมกลับไปเบ็ดห้าก่อน โลเลอยู่เหมือนกัน เดี๋ยว bet bet ห้าแป๊บเดียวเดี๋ยวผม bet สิบแน่นอนนะเดี๋ยวกลับไป bet สิบ คือพอพอจะ bet สิบแม่งเมื่อกี้นึกขึ้นได้ไปแวบเข้ามาในหัวว่า เออใจเย็นๆนะหมุนรออีกสักหน่อย คือหมุนเอารอบหมุนอีกสักหน่อยนะ <laughs> ทะเลาะกับตัวเองเฉย ลังเลป่ะ โอ้แต่มันลงวันนี้เนี่ย โอเค สักห้าสิบหมุนเนาะ เดี๋ยวไปเบสสิบกัน เขียวแน่นอนสวย อืม comeback สามร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเคมา ไม่ลงไม่เป็นไร เอาละ bet ห้าเข้าฟรี ได้เคนะผมตัดสิบออกไปเลยได้อยู่แล้ว อ่าเคลียร์ไปเจอย่างเงี้ยเคลียร์ออกไป เอาละแผงนี้ต้องรอ scatter ครับ แผงนี้หายเพื่อรอ scatter สุดยอดไม่มา <laughs> อะไรวะ โอ้โหหมุนมานานแล้วนะเนี่ยสิบห้าทีแล้วเนี่ย อู้เจไอ้เหี้ยเสียดาย ไปเบ็ดสิบตามที่บอกไว้ท่านผู้ชมนะครับทุนเหลือน้อยนะแต่ว่าวัดดวงนะครับเมื่อกี้เอารอบหมุนไปเยอะอยู่พอสมควรนะประมาณห้าสิบรอบหมุนกับที่เบ็ดแปดหมุนไปก่อนหน้านั้นด้วย นะครับรวมๆแล้วหลายหมุนอยู่นะครับผมเพราะงั้นผมเบ็ดสิบนะครับวัดไปเลย เผื่อมาเผื่อมาอ่ะ คลิปก็สิบหกนาทีแล้วนะครับหมุนมาสิบหกนาทีแล้วนะไม่รวมเติมก่อนหน้านั้นอีกหลายนาทีอีกหลายหมุนนะครับผมว่ามันต้องมาบ้างเลยนะ โอ้หน้าเขียวสวยมากขึ้นมาหกร้อยแล้วว่ะเออนี่แหละที่ผมต้องการมา สวยสุดอ่า มาเบ็ดสิบแม่งเอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะแล้วปรับเบ็ดได้ถูกเวลามากอะโคตรเป๊ะนะครับ ปรับตรงนู้นตรงนี้พอดีเป๊ะๆเลย ขึ้นมาหกร้อยครั้งแรกในคลิปนี้ ด้วยทุนแปดสิบกว่าบาทสุดยอด เล่นมาสิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย เอ้ย มีโอกาสอะผมว่าอาจจะจบฟรีนี้นะ ขอสักเนี่ยแปดร้อยเนี่ยแปดร้อยเนี่ยก็คือเป้าหมายผมแล้วนะแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งแต่ถ้าได้พันหนึ่งอ่ะผมจะบวกแต่ถ้าได้ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยผมอาจจะอยู่ทุน นะจากที่ผมนับยอดเติมผมมาก่อนเล่นนะครับ เออก็คืออ่ะถ้าได้พันหนึ่งก็อาจจะบวกร้อยหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นเพราะว่าเติมไปเยอะพอสมควรนะ เรียบร้อย <laughs> โอ้ อะไรวะเบ็ดสิบทำไมมันจ่ายอย่างนี้วะอะ แล้วผมหยุดทำไมเนี่ยเอาแปดสิบหมุนเลยไป จ่ายน้อยมากอ่ะคือผมหวังว่าผมจะได้เลิกเล่นแล้วไอ้เหี้ยดันไม่แตกนะครับโอ้โหชื่นชอบชื่นชอบสุดๆ อะไรก็ไม่รู้นะ โคตรเกลือนะครับ ฟรีเกมนี่เกลือสามฟรีเลยนะเนี่ยในคลิปเนี่ย เล่นมาตั้งสิบแปดนาทีได้สามฟรีนะครับฟรีเกลือทั้งหมดเลย เขียวโอ้ยสวยมาก โอเคได้สิบ โอเค โอ้โห เบ็ดยี่สิบได้ไหมวะท่านผู้ชม ลองกดเบ็ดยี่สิบดูไหม อยากลองว่ะไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว นะครับคลิปนี้นะจะยี่สิบนาทีแล้วเอาตรงนะ เขียว ลง scatter ลง เขียวออกอยู่แล้วนะ เออ โอ้ไม่มา อาจจะลอง bet ยี่สิบนะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหม อยากลองเหมือนกันนะมันมันมาขนาดนี้แล้วครับ ยี่สิบนาทีแล้วอ่ะ ผมว่าผมอาจจะลองว่ะ ด้วยทุนน้อยๆนี่แหละเผื่อฟุกแบบดอกใหญ่เข้า มาเว้ย สามร้อยเก้าสิบแปด มา ผมว่าต้องลองครับมือมันมันดันไม่ขึ้นสักทีเว้ยแม่งเอาซะหมดให้มันหมดเนาะเล่นมาขนาดนี้ครับสนุกสนานกันมาขนาดนี้แล้วซัดเลยแล้วกันนี่ไงผมว่าแล้วเฮ้ยเนี่ยถ้ามันมีดอกแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันโอเคอยู่ เดี๋ยวลุ้นกันว่ามาไหม เดี๋ยวถ้าหมดก็หมดเลยนะหมดจะหมดแบบเร็วมากเลยนะครับ นี่รัวเหมือนกันอ่ะวัดดวงกันไป เออมาดูว่าจะออกหน้าไหน คือเล่นมานานแล้วอ่ะท่านผู้ชมยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับนานเหมือนกันนะเนี่ย คลิปเนี้ย เล่นโคตรนานนะครับ สวย ได้สิบ เอาไปก่อน ดีมาก เดี๋ยวสองร้อยแล้วดีมาก หมดแน่เลย สวยได้เขียวอยู่ ได้เขียวอยู่โอเค หมด <laughs> หมด <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เจ็ดยี่สิบไปล่ะ คือมันมันดันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ เราก็เลยอยากเบียดเออแต่ว่าขึ้นมาสองร้อยกลับมาว่ะ เออ ก็มันไม่ขึ้นสักทีอ่ะ ผมก็แบบเออซัดมันเลยแล้วกันนะครับ ไม่วัดดวงไม่วัดสักทีก็ไม่มานะครับ นี่ผมเบ็ดสามสิบเลยแล้วกันเออเฮ้ย สวย เออมาดิ สามร้อยว่ะ คือ คือตอนนี้เล่นมา ยี่สิบสาม นาทีแล้วอ่ะ มันไม่ไปไหนสักทีอ่ะ จะแตกก็ไม่แตกเลย แต่จริงๆมันก็ถอนได้แล้วอ่ะนะ นะ มัน มันไปถึงขั้นแบบเจ็ดร้อยแล้ว แต่ว่าผมอยากได้พันหนึ่งอย่างเงี้ย เออ แค่นิดเดียวมันก็ไปไม่ถึงสักทีนะครับ อุ้ย เอาว่ะ เบ็ดสามสิบว่ะ มีดอกสะดุ้งให้เห็นนะ เอาดิ เอาดิ หมดก็หมดไป ตอนนี้วัดไปแล้วตอนนี้เอาสุดแล้ว เบ็ดสามสิบอ่ะ คิดดูดิ เสียก็เสียไป จบจบ ต้องมาหน่อย ถ้าไม่มาก็เอาไป สวยเคแผงนี้ เฮ้ย มัน มันได้นะเนี่ย ด้วยความที่มันเบ็ดเยอะนะ ขอมันเข้านิดเข้าหน่อยเนี่ย มันพุ่งนะเนี่ย มันพุ่งนะเนี่ย ห้าร้อยว่ะ อืม พุ่งอีกสักสองสามร้อยได้ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยกว่าจะพุ่งดูดลงไปจนหมดละ เอาพุ่งหน่อยเว้ย สวยนั่นแหละ อย่างนั้น ได้หน้าทองสวย เออ พุ่งหน่อย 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 อุ้ย นี่แหละ นี่แหละ สวย <laughs> อาศัยดอกเนี้ยแหละท่านผู้ชมเนี่ย อาศัยดอกเนี้ย วิสิบ สิบ ถ้าสิบนี่สวยมาก เอ้า เอาว่ะ แล้วเรามีเจ็ดร้อยว่ะท่านผู้ชมเรามีเจ็ดร้อยครับ เฮ้ยโอ้ย หน้าน้ำเงินไอ้เหี้ยหน้าน้ำเงินเบ็ดสามสิบ อุ้ยพันหนึ่งแล้วครับ หน้าเขียวไปอีกหนึ่งที แล้ว K ได้อีก Y เปลี่ยน J อุ้ยได้ J ด้วยอืม Y เปลี่ยน J คืออะไร เออ <laughs> เอ้ยมาแล้วนี่แหละมันก็ต้องลองปะหวายมาว่ะท่านผู้ชม โอ้ยมันก็ต้องลองครับมาพันเจ็ดเลยอ่ะจบสักทีนะจบแล้วคลิปเนี้ยได้ถอนอยู่แล้วนะครับแล้วบวกเยอะด้วยสวยแล้วยังยังเขียวอีกโอ้ย K กับ J ออกแน่นอนนี่แหละสองพันสี่เฮ้ยมาแล้วว่ะท่านผู้ชม โอ้บวกมาเท่าไหร่เนี่ยรวมทุน สองพันสี่ร้อย แล้วครับทุนเราแปดสิบแปดบวก สองพันสี่ร้อย อ่าหน้าเขียวอีกหนึ่งที่ สามพัน นะ บวก สามพัน นะ แค่นั้นแหละนะครับ แค่นั้นแหละเบ็ดสามสิบเอาให้จบจัด จบเจ้าไม่เล้าหรือนะครับ นี่เออมายังไงวะเออ ดีนะเออดีเอา ไม่ซัดเบ็ดใหญ่ก็ไม่จบสักทีนะครับโอ้โหมาเลย สามพัน บวกเลย สามพัน ครับ บวกไป สามพัน วันนี้ ในทริปนี้นะแต่ว่าถ้าผมหักลบอย่างที่ผมบอกว่าผมลบพันหนึ่งก็จะบวกอยู่ประมาณ สองพัน นะบวกอยู่ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย สองพันสองร้อย ประมาณนี้แหละนะครับโอ้ยเบ็ดสามสิบว่ะเหี้ยหน้าน้ำเงินนะเปิดมาหน้าน้ำเงินก่อนเลยนะครับโคตรสวยนะอ่ะ โอ้ยโล่งนะครับโอ้เล่นมานานมากอ่ะยี่สิบหกจะยี่สิบเจ็ดนาทีอ่ะผมออกเกมเลยแล้วกัน คือเล่นมานานมากๆนะครับเล่นมานานมากๆอ่าโอเคท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมและอดทนรอดูจนจบคลิปแบบนี้นะผมท้ายคลิปมีทีเด็ดจริงๆนะครับ คือตลอดทั้งคลิปก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับโป้งป้างบ้างนิดๆหน่อยๆนะผมแต่ทีเด็ดมาอยู่ที่ท้ายคลิปจริงๆเลยนะครับ สุดยอดเนาะ อ้าวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขอตัวไปพักก่อนเดี๋ยวจะกลับมาปั่นอ่าคอนเทนต์ ซื้อไปเรื่อยนะผมน่าจะเที่ยงเนาะตอนนี้ผมเล่นอยู่ สิบเอ็ดโมงนะครับผมอัพคลิปนี้ไปก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนท่านผู้ชมขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์ฝากติดตามนะครับผมที่สำคัญอย่าไปเล่นตามอย่าไปทำตามนะครับเหนื่อยแล้วขอตัวไปพักก่อนเจอกันนะท่านผู้ชมสุดยอดสุดยอดดีใจกับผมหน่อยฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันเจอกันนะผมบ๊ายบายครับ